อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า-หมู่เกาะเสม็ด
อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า-หมู่เกาะเสม็ด
ใช่ ก็อันนี้ในเขตอุทยานก็อันนี้ที่ลงไปข้างล่างปกติเวลานักท่องเที่ยวมาเขาต้องมีการซื้อตั๋วเขาก็จะเช็คตั๋วไง
ครับ อ่าฮะ
คือแต่ละด่านก็จะเช็คตั๋วมีตั๋วมาไหม
ครับตั้งแต่ขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้ก็เสียเท่าไหร่ครับตรงเมื่อกี้
ใช่ใช่ ไม่ต้องเสียแต่ว่าใช้ตั๋ว
ด่านเมื่อกี้ อ๋อใช้ตั๋วตัวที่เปิดอ๋อ
ดูหางตั๋วก็เช็คใช่เขาเช็คหางตั๋ว
แค่หางตั๋ว
ก็จะมีด่านอยู่ ด่านแรกขายตั๋วแล้วก็
คนละ
ผู้ใหญ่40 บาท
ผู้ใหญ่40 บาท
เด็ก20 บาท
เด็ก 20 บาท
ถ้าต่างชาติก็100 200
โอเค
ครับ
ว้าว เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
อันนี้ เส้นทางศึกษาธรรมชาติก็จะเดินไปจน ไปเขาแหลมหญ้าแล้วก็เดินมา
โอ
ตามเส้น้ทางข้างล่าง
อืมแล้วปกติเราเอาสามารถเอารถเข้ามาได้ไหมครับรถถ้าเราขับรถมา ถ้าเรา
เรามาได้แค่ข้างบนตัวนี้เขาห้ามเอารถเข้ามาครับก็เดินเดินมาได้
อ๋อแค่ตรงนั้นใช่ไหมครับ อ๋อแล้วแต่เข้าตรงนี้คือจะมีรถของอุทยาน
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อนี่ลานกลางเต็นท์สายมืออ๋อครับ
ก็จะมีรถ นี่ข้างล่างก็จะมีเนี่ยเห็นไหมครับว่าถ่ายพรีเวดดิ้ง
อ๋อ
ส่วนมากพวกพรีเวดดิ้งเนี่ยเขาชอบมาถ่ายนะเสียค่าธรรมเนียม ตามปกติแหละ
อ๋อ โอ้
อันนี้เป็นท่าเรือของอุทยาน
นี่คือท่าเรือของอุทยานนะครับนี่โอ
ครับเฉพาะของอุท้ยานเป็นเรือสำหรับเวลาออกปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
แล้วก็จอดฮอตรงนี้ได้นะครับ
ใช่ตัวนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ ไอ้ตรงที่เราเห็นเมื่อกี้ข้างบนอ่ะเดินลงไปนู่นสุดปลายแหลม
อ๋อ
สุดปลายแหลมเขาแหลมหญ้าแล้วก็เดินวนกลับมานี่เขาเนี่ย
เส้นทางศึกษาธรรมชาติต้องมีเจ้าหน้าที่พาเดินไหมครับ
เดินเองได้ครับเพราะว่ามีใช่มีป้ายสื่อความหมายตลอดเส้นทาง
เดินเองได้เลยเหรอ โอ้น่าสนใจมากเลยครับเดี๋ยว
ครับ
พีพัทยาจะมา
ก็ ระยะทางก็
ศึกษาเส้นทาง
ประมาณ1 กิโลเมตร
ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ
ครับ
โอ้นี่ โอ้ที่ถ่ายรูปเยอะเลยนะครับ
ตัวนี้ก็เป็นจุดเช็คอินที่คนชอบมาถ่ายรูปตัวนี้เป็นร้านสวัสดิการ
ร้านสวัสดิการ
ครับ ก็ขาย
ก็เปิดขายทุกวัน
ของกินเล็กๆน้อยๆครับใช่ครับมีร้านกาแฟ
ขายกาแฟ ขอสำหรับคอกาแฟสดนะครับ
ร้านค้าสวัสดิการของกินของใช้เล็กน้อย สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาพัก
ครับ
หรือไม่ก็คนที่มา ชมธรรมชาติ
นี่ครับกำลังได้จอซาวอยู่ปุ๊บเนอะจะปุ๊บทุบเนอะเธอทำไม
<laughs>
ใส่เลย อ๋อ อันนี้คือบ้านที่บ้านพักอยู่ทางนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ที่กางเต็นท์อยู่ทางนี้ด้วยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่ อันนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์เหมือนกันเนี่ยที่เห็นเป็นระเบียงเนี่ยก็คือใช่ใช่เป็นจุดกางเต็นท์
อ๋อเป็นระเบียงคือจุดกางเต็นท์
ก็เขาจะแบ่งล็อกไว้
อ๋อที่กางไว้บนไม้นี่เลยใช่ไหมครับอ๋อน่าสนใจครับน่าสนใจครับ
ใช่ อันนี้นี่บ้านพักเรา
นินมังกร
ใช่ใช่
พักอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
โอเคครับ
นี่ข้างหน้านั่นลานกางเต็นท์เดี๋ยวเดินไปดูหน่อยก็ได้เดี๋ยวจอดรถตรงนี้แหละ
ครับ ครับจอดรถตรงนี้โอเค ว้าว ตรงนี้คือลานกางเต็นท์เลยใช่ไหมครับ
ใช่คือลานกางเต็นท์ก็จะมีหมายเลขระบุ มีรหัส A1 A2 A3
ครับ
นักท่องเที่ยวมาก็สามารถที่จะ จองเลือกจุดกางเต็นท์ได้ว่าชอบมุมไหน
อ๋อห้ามส่งเสียงดังห้ามล่าห้ามให้อาหารสัตว์ห้ามก่อกองไฟ
ครับ
อ่ะ
เพราะว่าถ้าให้อาหารสัตว์แล้วมันก็จะติดนิสัย
เอ็ง เอ็งก็กระลองเนาะอ่ะกระลองเลยตัว
ตามมาเลย
โมหะกระลอง โอ้นี่เยอะนี่ว่ะตรงนี้หมดเลยข้างบนนั่นก็ใช่
ใช่ใช่ข้างบนนี้เป็นบ้านพัก
ครับ
นักท่องเที่ยว
อ๋อนี่คือลานกลางเต็นท์เลย
บ้านพักนักท่องเที่ยวก็จอง ผ่านระบบออนไลน์
อ๋อ บ้านพักนักท่องเที่ยวต้องจองผ่านระบบออนไลน์
ครับ
แล้วลานกลางเต็นท์ล่ะครับไม่ต้อง เพราะมันไม่ได้มี
ก็ ร้าน
ไม่ได้มีเสมอไม่
ใช่ใช่ก็
ได้มีบ่อยเนาะ
มาจองอยู่ที่ข้างหน้าเลยได้ครับจองที่ศูนย์นี่
ข้างหน้าได้เลย อย่างนี้คือหนึ่งเต็นท์ถูกไหมฮะหนึ่งล็อกนี่หนึ่งเต็นท์ป่ะ
ใช่ใช่
เนี่ย อุ้ยนี่นะครับใครที่สนใจกางเต็นท์มาเลย
ได้ เยอะแยะครับ
แล้วอยู่ติดทะเลอย่างนี้ด้วย
ก็อย่างตามสนามหญ้านี่ก็ใช่ที่เห็นเป็นเส้นเชือกขึงไว้อะ
อ๋อได้หมดเลย แล้วก็นั่นคือห้องน้ำรวมอยู่ที่นู่นเลย
ใช่ได้หมด ใช่ชั้นบนเนี่ยก็ใช่ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ที่เห็นเป็นระเบียงก็ใช่แล้วก็มีห้องน้ำทางโน้นอีก
อ๋อ ก็ใช่ สามารถเล่นน้ำทะเลได้ตรงนี้ได้ไหม
ได้ตรงหาดนี่แหละ
อ๋อตรงหาดนี่เลยแอ่งนั่นเลย
ตรงหาดนี่เป็นพื้นที่อุทยาน
อ๋อส่วนอีกฝั่งนึงคือของโรงแรมต้องเล่นทางนู้นไปถูกไหมครับ
โรงแรมเขาอยู่ข้างบน
แต่เขาไม่ได้มาเล่นที่นี่ไหมโรงแรมเล่นนี่ด้วย
ก็เขาก็มาเล่นนี่ด้วยกันนั่นแหละหาด
อ๋อ ผู้ละออเตอร์ เออ
ก็ตรงนี้ก็เล่นน้ำทะเลได้ดีเพราะว่ามันเป็นหาดโล่งอยู่
ครับ ใช่ใช่ดูสิ
อันนี้ช่วงน้ำลดก็เลย ดูหินเยอะ
แสดงว่าช่วงน้ำขึ้นนี่มันหินนี่ไม่เห็นเลยถูกไหมฮะ
ไม่เห็นไม่เห็นทั่วหมดเลย
อืมหนอมีตึงโกยพองเนาะ ย่าย่าย่ามากินเอง โอ้หนอสโรแล้วเนาะ ชีวิตนี้
อยู่ในอุทยานปลอดภัย
ปลอดภัยที่สุดเลยครับ เคยติดกุยเลย นี่คือล็อก A7 นะครับโอ้ถ้าใครมานี่ผมแนะนำเลยนะครับอันนั้นนะ A6 A6 A7 A8 โอ้หนอสโรนะ ค่ากางเต็นท์เท่าไหร่นะครับอีกทีนึง
คนละ30 บาทต่อคืน
อ๋อคนละ ต่อคืน
ครับคิดเป็นรายคน
ถูกมากๆเลยนะครับเอาเต็นท์มาเองเนี่ยคนละ 30บาท
ครับ เอาเต็นท์มาเองเพราะว่าช่วงนี้ยังมาตรการโควิดอยู่
โอเค
ครับ แต่ถ้าโดยปกติก็จะมีเต็นท์อุทยานอยู่
ครับ
แต่ว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ยังต้อง
อย่างนี้ถ้ากางเต็นท์อย่างนี้
ให้เอาเต็นท์มากางเอง
ห้ามก่อกองไฟห้ามอะไรเลยถูกไหมฮะ
ครับ
ก็คือต้องเอาอาหารสำเร็จมากิน
ครับ
อ๋อ นี่ครับห้องน้ำ โอ้สนอมสนอม ข้างบนนั่นคือบ้านเป็นหลังใช่ไหมครับ
ใช่ใช่บ้านเป็นหลังบ้านพักนักท่องเที่ยว
มันพักนักท่องเที่ยวต้องแต่ต้องจองผ่าน
จองผ่านระบบออนไลน์
ระบบ ครับ
ครับ ที่เห็นตรงนั้นเกาะยาวหน่อยก็จะเป็นเกาะกูดี
อ่าฮะ
แล้วก็เกาะเล็กๆไกลๆนั่นเกาะทะลุ
เกาะทะลุ
ครับ แล้วก็ทางซ้ายมือจะเป็นเกาะขาม
เกาะขาม
ครับ
โอ้นี่เกาะเสม็ดเสร็จทุกรายใหญ่มากนะครับ
ใช่เกาะปลาจีน
ใครมาเสม็ดเสร็จทุกรายไม่รู้ใช่หรือเปล่า
เกาะกูดีกับเกาะทะลุนี่รังสวย
ดำน้ำดูปะการัง
คน ใช่ ท่านที่ชอบดำน้ำดูปะการังดูปลาใต้ทะเลก็แถวนี่เลยครับเกาะกูดีเกาะทะลุ